คือถ้าเราเล่น Evo แล้วเราจะไม่เล่น Subaru มันก็ยังไงอยู่นะครับ เพราะว่าสองคันนี้นี่เป็นคู่กัดกันตลอดกาลเลยก็ว่าได้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน Forza Horizon ห้า นะครับผม วันนี้เราอยู่กับ เอ่อ Subaru นะครับผม ก็จริงๆมีหลายคนเนี่ยคอมเมนต์มาว่าอยากจะดู Impreza อยากจะดู ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ นะครับผม แต่ว่าไม่มีใครคอมเมนต์บอกปีผมเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่าแบบว่าจะเอา Subaru ปีไหนมาเล่นดี เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูทั้งหมดนะครับผม นี่คือ Subaru ทั้งหมดที่ที่มีนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าอ่า Impreza ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ของคุณเนี่ยมันปีไหน ไม่รู้ว่าอยากจะดูคันไหน ผมก็เลยเลือกเอาคันที่ผมชอบที่สุดใน Subaru ในภาคนี้นะครับผม นั่นก็คือ เจ้า Subaru ยี่สิบสอง บี คันนี้นะครับผม สำหรับรถคันนี้นะ ผมเคยเอามาเล่นตอนเราหัดใช้พวงมาลัยกันใหม่ๆ คันนั้นผมเข้าใจผิดว่าเป็นรถของพ่อทาคุมิ ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ พ่อทาคุมิจะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง จะเป็น เอ่อ จี ซี หก มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ก็รุ่นนั้นจะเป็นรุ่นที่ขายตามบ้านทั่วไปนะครับผม ส่วนรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ทำพิเศษทำสเปคแข่งสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ เสียงมันเพราะมากครับ นะครับ เดี๋ยวระยะทาง สี่ กิโล เดี๋ยวผมจะลองขับคันนี้ให้ดูนะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไง
In four hundred meters, turn right. Turn right.
หลังจากที่เราซื้อบ้านหลังนี้ไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับผม เราก็มาใช้บริการซะหน่อยนะครับผม โอ้โห รถเดิมนี่สวยมากเลยนะ ภาพของเกมนี่เหมือนหลุดมาจากของจริง สวยไหม มาแต่งกันดีกว่า มีคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมทำรถหมกหมกบ้างนะครับ ผมก็เอาคันนี้แหละนะครับ จะเป็นรถหมกของเรา เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องเดิมนะครับผม ส่วนระบบขับก็จะเป็นระบบขับสี่เหมือนเดิมนะครับ ภายนอกเราจะไม่เปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เราจะใช้เป็นของเดิม ยางครับผม วันนี้เราใส่เป็นยางแรลลี่นะครับ เราต้องใส่ยางอะไรวะ มันมีออฟโรดกับแรลลี่ เอาเป็นแรลลี่แล้วกันนะครับ แรลลี่มันดูเท่กว่า อันนี้มันดูลุยเกินไป น่าจะดูแบบ เอส ยู วี เอาแรลลี่แล้วกัน เอาตามความชอบเฉยเลยอะไรวะเนี่ยเราใส่กว้างสุดไปเลยครับ สองเจ็ดห้า ทั้งหน้าและหลัง ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าแรลลี่เนี่ยผมไม่ได้มีความรู้อะไรเลยนะครับ อันนี้แต่งมั่วๆตามความรู้สึกล้วนๆเลย ใครมีข้อมูลอะไรน่าสนใจ หรือว่าแบบพี่มันต้องแต่งแบบนี้มันต้องทำแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมแม็กก็แม็กเดิมจากโรงงานเลย เปลี่ยนคลัตช์ใหม่ เปลี่ยนเกียร์ใหม่ เปลี่ยนเพลาใหม่ เบาลง differential เราจะใส่เป็น ผมสงสัยว่าแรลลี่กับออฟโรดนี่ต่างกันยังไงวะ แต่เราใส่ยางแรลลี่มานะ เราก็ใส่ differential แรลลี่เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นเอาตอนขับว่า <laughs> ตอนขับแม่งจะเป็นยังไง โอเค ดิสเบรก ใส่ใหญ่สุดไปเลยครับ เดี๋ยวไม่รอด โช้คเราจะใส่เป็นโช้ค drift นะครับผมเพื่อความเท่ ล้อเล่น เราจะใส่โช้คแรลลี่ ยกสูงขึ้นมา น่าจะช่วยให้รถมันโดดเด้งดีขึ้น เราจะใส่ roll cage ด้วยดีไหม ใส่ก็ได้ครับ น้ำหนักผมไม่เอาออกแล้วกันนะครับผม มันลดไอเนี่ย มันลดออฟโรดอะเห็นไหม stat อะ ไม่รู้ครับ มั่วๆไป ผมไม่ใช่สายขับแรลลี่เท่าไหร่ อันนี้เปิดใจเล่นเลยครั้งแรก เราใส่ intake แข่งไปเลย กองแข่งที่เหลือก็ใส่จัดเต็มครับ มาดูท่อ อุ้ย โอ้โห ท่อนี้ดูกล้องมากเลยอะ โหนี้ อันนี้เพราะมาก ใส่นี้เลยครับ บวกอีก สิบเก้า แรงม้า หอย มีมาหนึ่งตัว single turbo ใส่เต็มไปเลยเพื่อความแรง เดี๋ยวไปลุ้นเอาตอนขับเอาแล้วกันว่าจะรอดหรือไม่รอด <laughs> เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ จาก สองร้อยเจ็ดสิบหก เป็น ห้าร้อยเก้าสิบหก เลยนะ เพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควร เสียงเพราะขึ้นไหม เสียงเพราะขึ้นไหม โอ้แรง มันจะแรงจริงหรือเปล่า นี่เดี๋ยวลองทางนี้เลย โอ้โห โอ้โห ขับเข้าป่า ข้างหน้าป้าย เอ็กซ์ พี บานเลยทุกคน ไหนๆก็แวะมาขอแวะเก็บหน่อยแล้วกันนะครับ ปับก็ให้หนึ่งป้าย อีกหนึ่งป้าย โอ้ย level up ด้วย ได้ wheel spin ใช่ไหม เย็ดเค เดี๋ยวมาเปิด wheel spin กันครับ เราภาวนาให้ได้ทูโน่ เพราะว่าซีรีส์ต่อไปของเราคือซีรีส์รถ drift ครับผม ใครที่รอดูรถ drift อยู่ เตรียมตัวได้เลยครับผม คลิปหน้าเราจะเป็นซีรีส์รถ drift กันแล้ว เดี๋ยวจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับ มาเราจะมาดูอีเวนท์ที่เราจะเล่นในวันนี้ ผมจะเล่น Dirt Racing นะครับวันนี้เราจะมาเคลียร์ Dirt Racing กัน เอาที่ใกล้เราที่สุดเลยก่อนละกัน เออ นี่น่าจะใกล้สุด เดี๋ยวเราจะยิงยาวทะลุไปเลยนะครับผม นี่คือแผนของเรา This is a แผน ลาก่อนช่วงขับรถ โอ้โห ต้นไม้ครับ เข้าป่าแบบนี้ วัด skill เลย วัด skill การขับ ใครหลบต้นไม้เก่งคนนั้นชนะ ไม่โดนนะ ภูมิใจในการหลบต้นไม้ของตัวเองจัด ถึงแล้ว ผมอยากจะบอกว่าผมขับสไลด์สี่ล้อไม่เป็นนะครับผม เออ ใช้พวงมาลัยแล้วสไลด์สี่ล้อไม่เป็น แต่ตอนใช้จอยอะสไลด์ได้ งงเหมือนกัน มาครับผม ระยะทาง เจ็ด กิโล เวลาอยู่ที่ afternoon ฝนตกอย่างนั้นเหรอ จะบอกว่าเราไม่กลัวหรอก เอ้ย มี ยี่สิบสอง บี เหมือนกันเลยว่ะ ดี มี Evo ด้วยนะครับ เสียดายภาคนี้ไม่มี Evo สาม นะ ถ้ามี Evo สาม นี่จะแจ่มแมวมาก เสียดายนะ เสียดาย เรามาพูดถึง Subaru กันหน่อยดีกว่าครับ ทำไมผมถึงเอาคันนี้มาเล่น ทำไมผมถึงชอบคันนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า ไอ้ ไอ้ความที่มันแบบโค้งมนของมันอ่ะ มัน มันจะแหกโค้งเอาละสิแป๊บนึง เนี่ย พวกตัวถังมันที่มันโค้งๆมนๆอะไรเงี้ย หน้ารถที่มันแบบ บี้ บูบี้ ไม่ใช่ เออ ผมรู้สึกว่ารถที่มันโค้งๆมนๆแบบนี้มันสวยนะครับ ผมก็เลยแบบที่หนึ่งในใจเลย Subaru คันนี้นะครับ อิมเบซ่า นี่เออ เราอยู่ที่สองแล้วครับ ยังไง พอได้ไหมครับ ฝีมือผมขับทางดิน พอได้ พอ พอได้ปะ <laughs> เย้ย เฮ้ย รถคันนี้คุ้นๆว่ะ เหมือนเคยเห็น ลงน้ำ เกียร์สามเรายังเอาอยู่ ตอนนี้เสียงรถไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ แต่ว่าดู ดูไอ้นี่เอา ดูเข็มเอา สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แซงเลยมั้ยล่ะ โอ้ย รถเทอร์โบด้วยนะ ข้างๆมีเขียนบอก เราก็เทอร์โบเหมือนกัน เรา single turbo มันนี่ไม่ยอมให้เราแซงง่ายๆเลยนะ เฮ้ย แต่เจอขอบทางครับ เจอขอบทางอย่างนี้ ก็ได้อยู่ เดี๋ยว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  เมื่อกี้กะเชนให้มันให้รถมันเสียอาการ แต่เสียเสียอาการเยอะเกิน มา ลงทางดินอีกแล้วครับ ได้เวลาเหนื่อย ปกติขับทางปูนก็เหนื่อยอยู่แล้ว เดินลงดินเข้าไป พวงมาลัย <laughs> บังคับยากขึ้นคูณสอง เฮ้ย แต่มันก็ บังคับเหมือนรถดิฟเลยนะ ขอโทษผิดเกียร์ผิดเกียร์นึกว่าเกียร์สามจะยังเอาอยู่เอาไม่อยู่เร่งไม่ขึ้นเฉยเลย โอ้โหแล้วโค้งโค้งแบบยูเทิร์นเลยอะตัว วี เลยอะรอดไหมเนี่ยกูเนี่ย เฮ้ยโอ้โหรอดเฉยเลยว่ะ โอ้ยทำได้ไงวะ รถเขาดีรถเขาดี นะ ผมจะเอาเมาส์ออกครับต้องตั้งรถตรงๆก่อนปึ๊บโอเค หายแล้วไง รถเขาดี อ่า ดิฟ ปึ๊บ สำหรับคลิปหน้านะครับผมเราจะเข้าสู่ซีรีส์ขับรถส่ายตูดกันแล้วครับผมผมจะมีรถมาทั้งหมดสี่คันจากสี่แบรนด์ ถ้าใครเคยดูซีรีส์ เจ ดี เอ็ม ของเรานะครับผมรถทั้งสี่แบรนด์เหมือนเดิมเลยครับผมเราจะเริ่มจากนิสสัน ตามด้วย Mazda ตามด้วย Honda และจบด้วย Toyota นะครับผม เหมือนกันเลยซีรีส์รถดิฟผมก็จะสี่ยี่ห้อนี้เหมือนกันนะครับผมส่วนจะเป็นรุ่นไหนก็รอติดตามเอานะครับผม แต่ว่าอยู่ในสี่ยี่ห้อนี้แน่นอน
You will arrive at your destination.
ถึงแล้วครับผม ขับไกลหน่อยแต่ผมตัดออกนะครับผมเดี๋ยวช่วงขับรถเดี๋ยวผมจะย้ายไปไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมเป็นช่วงส่งทุกคนเข้านอนไปในตัว
You have arrived at your destination.
ออกตัวดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง แต่ออกตัวทีไรไม่ไม่ไม่เคยทันบอทเลย ข้างหน้าเราก็ ยี่สิบสอง บี เหมือนกัน เฮ้ยมันทำไมมันแป๊บเดียวมัน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววะ โอ้โหเบรก ระวังอย่าอย่าเพิ่งชน มาลงทางดินละยางได้กลิ่นดินละ <sighs> เราจะลองขับสไลด์ดู สไลด์ยังไงวะ ดึงเบรกมือสไลด์ปะ จำไม่ได้แล้ววะ <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าตอนใช้จอยกดอะไรก่อนกดอะไรหลัง อ่าแล้วเดี๋ยวต้องไปฝึกขับรถสไลด์ ขับสี่สไลด์อะไรเงี้ย ใจเย็นเราอย่าเพิ่งแซงมันเดี๋ยวเราเหงาขับตามมันไปก่อนขับตามลาย <laughs> ขอโทษแวะถ่ายรูปมา ค่อยๆขับตามตูดไปเรื่อยๆ เฮ้ยโอ้โหรถคันหน้ายังไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย โตโยต้าด้วย ซิลิก้าปะเนี่ย โค้งข้างหน้ายูเทิร์นครับผม เตรียมตัว ลงเกียร์สามดึงเบรกมือ โอ้โห ไม่ดิฟว่ะ มัน มันไม่ไปอย่างที่คิดว่ะ โอเคไม่เอาแล้วขับธรรมดาดีกว่า อือขับทางถนนกับทางดินนี่คนละเรื่อง แต่ขับกากเหมือนเดิม <laughs> ขับไม่เหมือนกันเลยแต่ขับกากเหมือนเดิม อุ๊ยโอ้โหจบเลย จบเลยจบเลย มาเราจะรีบ เข้าเส้นชัยแล้วครับ สบายสบายครับลงน้ำเนี่ยล้างรถเลย เออ ลงให้ล้อเปียก มันไม่ได้จริงว่ะ ข้างหน้าเส้นใจ รถคันนี้มันโหดจริงๆเลยครับ ปึ๊บ เป็นไงกันบ้างครับผมฝีมือการขับแรลลี่ของผม <laughs> โคตรแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราพอกันตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเราจะเละกันไปมากกว่านี้นะครับเอ่อยังไงก็คอมเมนต์บอกเทคนิคการขับอะไรยังไงมาได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบนะครับก่อนที่จะปิดคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมขอเปิด Wheel Spin ก่อนขอ เอ อี แปดหก จงสถิตอยู่กับผม ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝันดีครับทุกคน
I was old, I was young, I was sitting in the sun. I was tired of the run, I was done. Life was gray, life was hard. In a way, an awful card you can't win a losing hand. But the rain stopped falling and the line on the floor was crossed. And the pain I'd been feeling washed away to return another day.
I was cold, I was bold, I had fragmented my soul into pieces contradicting themselves. Perhaps it is as it is, how the world is the mist means that every heart and soul needs to be whole. And the road signs keep changing as the road stretches out ahead. And the mood keeps on changing. All I wanna do is lie down in bed.
In four hundred meters, turn sharp left. Turn sharp left.
How are you? Are you blue? I can sense a sadness in you. Don't you worry, every storm passes on.